สวัสดีครับ มี SoccerGuru ครับ
ผมท็อป SoccerGuru ครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่สนามเดอะแบริ่งสิบเก้าเหมือนเดิมสนามของพี่เรา
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสื้อวันนี้เปลี่ยนไปครับ
เอ้ย เสื้อนี่เลยครับ
บี อาร์ สิบเก้านี่
บี อาร์ สิบเก้า เสื้อของสนาม
นี่แบรนดอนโรเจอร์นี่ครับ
ไม่ใช่ครับ แบริ่งเดอะแบริ่งสิบเก้าชื่อสนามพี่ต้องเขาให้เรามา
อ๋อแบรนดอนสิบเก้าวันนี้เขา ให้ให้เสื้อมานะครับ
ครับผม
สองตัวนะครับ ในฐานะที่เรา
ทำไมเขาถึงให้เราอ่ะ
คือเขาโปรเราโปรโมทสนามให้เออนะครับ
อ๋อโอเคคือเรากำลังมาเรากำลังดัง
กำลังดังเหรอครับ ใช่ครับ
ครับผมกำลังดังครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
คนกดไลค์กี่คนแล้วครับ
สามร้อยกว่าครับ
จากเป็นแสนเลยนะครับ
ถูกครับ
โอเคครับ
ทำมาจะสองปีแล้วครับเพิ่งจะสามร้อยกว่าเอง
<laughs> ขึ้นสู่ปีที่สอง
โอเคครับวันนี้เรา
โอเควันนี้
ทำอะไรดี
แฟนๆล็อกเอ่อ เขาเรียกอะไรเรียกร้องมาว่าอยากเห็นการหม่งตั้ง
เฮ้ย
แล้วก็วิ่งเข้ามาใส่แบบไม่ยั้งเลย
คือเป็นการแบบการแบบประสานงานกันประสานงานกันในทีม
คือหลอกอ่ะคือ ใช่คือเหมือนเหมือนมีเหมือนมีฟิวเปิดปื๊ดไปให้กองหน้าตรงเป้า ไม่ไม่หม่งทำประตูเลยแต่หม่งตั้งไม้แถวสองให้เป็นเป็นกองหน้าตัวที่สองอ่า
คือจะเป็นการหลอกกองหลังหลอกโกด้วย โอเค
โกอาจจะออกมาตัด หรือกองหลังอาจจะชิงจะเจอหม่งย้อนเข้ามาปุ๊บ
โอเคครับเอา
แล้วก็นักเตะกองหน้าอีกตัวหนึ่งวิ่งมาซัดปุ้ม
เอาเลยแล้วกันแฟนๆหาว่าเราพูดกันเยอะเดี๋ยวเรา
โอเค โอเคเราพูดไม่เยอะ
เอาเลยเราพูดไม่เยอะครับ
เราพูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว
โอเคครับเอาเลยอ่ะเดี๋ยวก็มีแขกรับเชิญครับ
นะครับ บุ๊กบุ๊กกิ้งเหียน SoccerGuru ครับ
บุ๊กกิ้งเหียน SoccerGuru
กับโฟร์ครับน้องใหม่โฟร์ SoccerGuru
โฟร์ครับน้องใหม่โฟร์ตีระเบิด เอาครับเดี๋ยวดูนะครับผมวิ่งเข้ามายิงนะครับ จังหวะเดียวไปเลย
ปุ๊บ หมดเลยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห speed
โอ้โหมามุมนี้เอาใหม่อีกทีนึง
เอามาไหม
เกียร์หนึ่งตลอดทาง
โอ้ speed เฮ้ยพอเลยมึงอะ
เอาเฮ้ย
ปุ๊บ โอ้โห
speed ดิ speed อ่ะ
ตายตายตาย เอาไหม
อีกทีอีกที เปลี่ยนเป็นโยนบอลเลยได้ไหม
เอ้า โอ้โห
โอ้ย
มาขอบ้างขอบ้าง
ไปพี่มีไปเปิด
โอ้ยนี่เปิดเอ้ยเดี๋ยวผมไปเปิดให้มีมงตั้งดีกว่า
พี่เหรอ โค้ชไปเปิดดีกว่าเฮ้ยโค้ชเปลี่ยนมาไหมนะ โอเคบุ๊กกี้ไปเปิดครับ
เออ
โค้ชตั้งเดี๋ยวผมเป็นโกให้
เดี๋ยวดูครับอย่างเมื่อกี้อย่างหมี่นี่หมู อ่อนมากเออ
ยิงสวยครับเมื่อกี้
มาเร็วเร็ว
สวยงาม
โอ้โห เอาเอาไหม
ที่ เมื่อกี้สูงหน่อย สวยงามว่ะ โอ้โห
แจ๋วแจ๋ว ไม่ได้ตั้งใจครับลูกพี่ขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับเอาเป็นว่า น้องๆหนูๆครับทางบ้านครับเราฝึกดูนะครับเทคนิคเทคนิคนี้ไม่ยากเท่าไหร่
ฝึกบ่อยๆครับ
จะได้เก่งเหมือนพวกเรา
จะได้ ครับผม
เจอกันที่หน้า SoccerGuru ครับ
ครับผมเจอกันที่หน้าครับครับ